สวัสดีครับ อ่าสหัสอ่า ยูทูบเบอร์เพื่อนรักทั้งหลาย วันนี้ อาอากาศเย็นฉ่ำเมื่อคืนฝนตกตอนเช้านี่ก็ยังมี อ่าฝนลินลินมาเล็กน้อยนะครับ ยังลินลินมาเล็กน้อย ยังลินลินมาเล็กน้อย นะครับ อ่าก็เลย พาท่านมาดูชีวิตของ อ่าวัวนะครับ ชีวิตของวัวที่ ที่เขาที่เขาอยู่กันเขาจะอยู่กันยังไงเมื่อฝน เมื่อฝนลินลินลงมา อ่าแต่ถ้าเขาอยู่กลางฝนถ้าอยู่ข้างนอกตากฝนแล้วก็ถ้าฝนตกลงมาอย่างนี้ เขาจะหาร่มเข้านะครับ แต่ถ้าเขาอยู่ใน ในในในบ้านในคอกเนี่ย เขาก็ จะเข้าอยู่ในร่มนะครับ เข้าอยู่ในร่ม แต่บางบ้านที่เขาเลี้ยงวัวน่ะ ชาวบ้านนะฮะชาวบ้านพูดถึงชาวบ้าน เขาจะเลี้ยงวัวเนี่ยเขาก็เอาวัวไปไว้ อ่าใต้ถุนบ้านนะครับใต้ถุนบ้าน ซึ่งวัวก็จะอยู่กัน อ่า อาจะถ่ายขี้ถ่ายเยี่ยวกันเต็มไปหมดตรงใต้ถุนบ้านน่ะ แล้วเขาก็ วัวก็จะนอนอยู่ในนั้น ซึ่งก็น่าสงสารนะครับ ซึ่งก็น่าสงสาร แต่เราของเรานี่เราก็ทำ อ่ามันเป็น เริ่มต้นด้วยการทำฟาร์มนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้นด้วยการทำฟาร์มใหญ่ มันก็เลยอะไรอะไรก็แลดูดีนะครับ วัวที่ที่เขายังไม่ออกไปไหนเนี่ยเขาเขายัง พักผ่อนอยู่เขาจะนอนกันสบายสบาย แต่นั่นหมายความว่าเขาได้อาหารที่เพียงพอแล้ว แต่ถ้าเขาไม่ได้อาหารที่เพียงพอ เขาก็จะทุรนทุรายอยากออก อยากออกไปข้างนอก แต่ว่าถ้าอาหารเขาเพียงพอเขาอิ่มแล้วเนี่ย ความทุรนทุรายเขาจะไม่เกิดนะครับ ความทุรนทุรายเขาจะไม่เกิด เขาก็จะ อ่าเขาก็จะ เขาก็จะนอนกัน แล้วก็ที่สำคัญ เขาก็จะเอาอาหารของเขาเนี่ยที่เขาเขาได้ กินเข้าไปแล้วเนี่ย เช่นพวกหญ้าพวกฟาง พวกหญ้าพวกหญ้า หญ้าสดหญ้าแห้งอะไรต่างๆที่เขากินเข้าไปแล้วจำนวนมากเนี่ย เขาจะอ่า เอาออกมา เอาออกมาแล้วก็เคี้ยวเอื้อง นะครับ จะเห็นว่า วัว หรือหรือหรือควายเนี่ย เขาก็จะเคี้ยวเอื้องอาหารที่เขากินอยู่นะครับ เจ้า เจ้าเจ้าเขียว เจ้าเขียวเกเรและเจ้าเขียวเกเรและ ตัวอื่นเขานอนสบายสบายก็จะไป อ๋อ อ๋ออ๋อเขาเกเรเพราะอะไร อ๋อ อ๋ออ๋อเขาเกเรเพราะอะไร รู้แล้ว ท่านรู้ไหมครับว่าเจ้าเขียวเกเรเพราะอะไร อ่านั่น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  เกเรเพราะอะไร อ่าเกเรเพราะอะไรเขา เขา มา มาอยู่ใกล้ๆลูกเขาเขาหวงลูกเขาเขาก็จะ ชนหมดนะครับ อ่าเจ้าตัวนี้เจ้าตัวที่เขาขวิดให้ลุกขึ้นมาเนี่ย มันเป็นมันเป็น มันเป็นลูกของเอ่อนางกาแฟ นะครับเป็นลูกสาวของนางกาแฟ ลูกสาวของเจ้าเขียวเขา จะเป็นเจ้ามาดีจะอยู่ตรงโน้นนะครับจะอยู่ใกล้ๆกับนางกาแฟแต่ว่านางเขียวไม่กล้าไม่กล้าจะไม่กล้าจะไปชนนางกาแฟ นะครับไม่กล้าจะไปชนนางกาแฟ แต่นางกาแฟก็ไม่ได้เก่งหรอกนะครับ แต่ว่าเขาเขาก็ เขาก็เป็นวัวนางเขียวก็เลยนอนเลยไล่ชาวบ้านเข้าไปแล้วตัวเองเลยนอนแทนนะครับก็ก็เป็นธรรมชาติอันน่ารักของวัวนะครับเขาก็จะ เกเรกันบ้าง เอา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  นาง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 เออ <laughs> ฉันไม่ได้มาให้อาหารนะลูก เออนาง <laughs> นางนางมีนาเนี่ยนางมีนาก็คิดว่าผมมายืนตรงนี้จะให้อาหารละมัง ลัดละมาเลยนะครับถ้านางมีนามานี่ใครต้องมาครับใครต้องมา ใครต้องมาลองเดาสิครับลองเดาสิครับเป็นคำตอบที่ตอบได้ง่ายมากอ่าน่าน่าน่า นะครับตอบได้ง่ายได้ง่ายมากนางมีนามา ในเก๋าจะต้องมองจ้องไปตามมันแต่ว่า คราวนี้ผิดคาดนางมีนามา แม่นางมีนาก็ตามมาด้วย แม่นางมีนาก็คือ อ่านางหมิงหมิงนะครับนางหมิงหมิง นางหมิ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 ง วัวพันธุ์ผสมหน้าฝรั่งนะครับหน้าฝรั่งทำไมผมจึงเรียกว่าหน้าฝรั่ง เพราะว่าคิ้วเขาขาวนั่นเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะพูดไม่มีผิดละ พูดไม่มีผิดละ เจ้าเก๋าต้องมาแต่ว่าพอเจ้าเก๋าจะมานางหมิงหมิงก็ ก็แว้งกลับไปเจ้าเก๋าก็เลยต้องถอยไปสามก้าวนะครับถอยไปสามก้าว วางฟอร์มก่อนจะไปดีไม่ไปดีเนาะนะครับแต่ถ้าหมิงหมิงได้กิน อาหารได้กินกล้วยสักลูกนี่นาง นางนะ ไอ้ไอ้ในในในเก๋าจะไม่ยอมในเก๋าจะใครจะขวิดใครชนไม่รู้ต้องมาให้ถึง เพื่อจะได้ เพื่อจะได้กินอ่ากล้วยด้วยนะครับหมิงหมิงอย่าไปทำ น้องนะลูกอย่าไปทำน้อง นะ ก็ก็เล่าถึงความสุขของวัวนะครับเล่าถึงความสุขของวัว อ่า นางหมิงหมิงเขาก็จะมาดูแลลูกเขานะครับถ้าใครใกล้ลูกทำร้ายลูกเขานี่นางหมิงหมิงนางหมิงหมิงเนี่ยจะไม่ยอมนะจะไม่ยอมจะเข้าไปขวิดเลย นะครับโดยปกตินางหมิงหมิงเนี่ยตั้งแต่แม่เขาแล้ว เขาจะเป็น เขาจะเป็นวัวที่แยกตัวไม่ไม่เข้ารวมกลุ่มกับใครนะแม่เขาเนี่ย แม่เขาชื่อโยโกะ นะแม่เขาชื่อโยโกะ ทำไมชื่ออย่างนั้น ก็ไม่รู้แม่กระต้อยเขาตั้ง นะครับแม่กระต้อยก็เป็นคนตั้งชื่อวัว ชื่อ ชื่อต่างๆแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ตั้งและคน คนเลี้ยงให้คนเลี้ยงเขาตั้งคนเลี้ยงเขาบอกไอ้เนี่ย มันเกิดเดือนมีนามันชื่อมีนานะไอ้เจ้าเนี้ยไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันเกิดวันวาเลนไทน์ให้มันชื่อวาเลนนะอะไรเงี้ย แต่เจ้าเก๋าเนี่ย เอ๊ะทำไมมันชื่อเจ้าเก๋าแต่ที่จริงไม่ใช่ชื่อนี้หรอก แต่ว่า คนงานเขามาเลี้ยงแล้วเขาเขาบอกว่าโอ้โหลักษณะมันเก๋าจริงๆนะแม่มันก็เก๋าหมายความแม่มันเก๋าไงแม่มันอายุมากที่สุดในคอก วัน วันที่เขามาย้ายวัวเนี่ยเขามาย้ายวัวจาก จากจากฟาร์มเนี่ยเอาไปเลี้ยงเนี่ยเอาไปแบ่งแยกกันเลี้ยงเนี่ย เจ้าแม่ของเจ้าเก๋าเนี่ย เพราะเขาจะมาจับมันขึ้นรถมันนอนเลยมันไม่สนใจใครทำอะไรมันนอน เขาก็เขาก็จนปัญญาไม่ไม่สามารถจะเอามันขึ้นรถไปได้มันนอน มันนอนอย่างเดียวพอมันนอนเสร็จ เขาก็เอาไปไม่ได้แม่ไอ้ตาไอ้ตาดาวไอ้ตา เออผมก็นึกนินทาคนซะหน่อยก็นึกชื่อไม่ออก อ่าอ่าสัตวแพทย์ประจำตำบล ที่เข้ามาด้วยเนี่ย เขามากระซิบผมว่าคุณตา วัวตัวนี้มันไม่ไหวแล้ว มันแก่มากแล้ว ให้ผมซะนะ พันหนึ่ง เขาจะให้พันหนึ่ง ผมก็มองหน้าเขาบอกคุณ คุณพูดอะไรคุณก็ต้องดูดูหน่อยนะ ผมไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ใช่คนเดือดร้อนเรื่องเงินนะเอ่อพันหนึ่งเนี่ย ผมเอาวัวผมเนี่ยถ้ามันตายผมก็ไปฝังดีกว่าผมก็บอกเข้าไปอย่างนั้น ในที่สุด มันก็ยังมีชีวิตอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ยังยังให้ลูกมาอีกหนึ่งตัวคือเจ้าเก๋า อ่าคนคนเลี้ยงเขาเลยให้ให้มันชื่อว่าเจ้าเก๋า เจ้าเก๋าตอนนี้มันเก๋าจริงๆครับอยู่มันเก๋าจริงๆพอตกเย็นปุ๊บ เอาวัวเข้าคอกหมดเอาวัวเข้าคอกหมด เจ้าเก๋าโดด ลอดเนี่ยลอดรูลอดหน้าต่างเนี่ยลอดหน้าต่างเนี่ยออกมา แล้วก็ไปหากินทั่วหมดบางทีก็เข้าไปในในสวนกล้วย เข้าไปกินในสวนกล้วยเดินกินอ่า คุณชวลาแม่กระต้อยก็ถามว่าเอ๊ะ เราจะไล่มันออกดีไหมเนี่ยมันไปกินผักกินกินพืชกินใบไม้อะไรเนี่ย ผมบอกปล่อยเถอะเจ้าเก๋าปากมันเล็กนิดเดียว ไม่ไอ มันไปเดินเดินกินกินเดี๋ยวมันก็ออกมาแล้ว พอตื่นเช้ามาคุณชวลาแม่กระต้อยเขาก็ ตื่นก่อนอื่นถามเลยเจ้าเก๋ามันอยู่ที่ไหน เราก็บอกมันก็อยู่ในกับแม่มันเมื่อวานนี้ตกเย็นพอเขาเข้าคอกกันหมดแล้วคนอื่นก็เข้ากันหมดแล้วเขากินอาหารที่ที่เราใส่ไว้ในรางแล้วเจ้าเก๋าไม่กิน เจ้าเก๋าก็เจ้าเก๋าก็ อ่า โดดออกมาข้างนอกมาหากินข้างนอกตัวเดียว อ่าจะต้องไล่เข้าคอกไหมไม่ผมก็ลองไปไล่ดูไม่มีเข้าไม่มีเข้าผมไปไล่แล้วแถมไล่ชนผมอีกต่างหาก นะครับเจ้าเก๋านี่ไม่ได้ อ่าสาเหตุเพราะแม่มันเก๋าเลยมันก็เลยชื่อเจ้าเก๋านะครับ แต่เป็นวัวที่น่ารักนะครับ อ่า ลูกชายคนโตผม เขายังบอกเขายังรักไอ้เก๋าเลยที่เขาอยู่กรุงเทพเขาเห็นเขาดูคลิปแล้วเขาบอกไอ้เก๋านี่น่ารักมากนะครับน่ารักมาก แต่ตอนแรกที่มันอดน่ะมันจะตายอยู่แล้วน่ะนมก็นมแม่ก็ไม่มีให้กินอะไรเนี่ย พอเราเลี้ยงขุนถ้าอย่างดีแล้วก็มันก็อ้วนท้วนแล้วมันก็น่ารัก ผมเดินผมเดินไปเนี่ยผมหันหลังให้มันปุ๊บเนี่ยมันจะเอาเอาหัวมาตำผมเลยมาตำก้นผมเลยไม่ได้มัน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 ร้ายกาจนะครับเอาละวันนี้ ขอ พูดถึงวัวสักเล็กน้อยธรรมชาติของวัวเขาจะไม่ไป จะไม่ไม่ไม่ไป ไปอยู่โดดเดี่ยวประการที่หนึ่งสองเขาจะรวมกลุ่มเมื่อฝนตกเขาจะไม่ไปออกไปตากฝนนะครับ เมื่อเขารวมกลุ่มกันเสร็จแล้วถ้าอากาศเย็น ถ้าอากาศเย็นนะเขาก็จะจะมาจับกลุ่มกันอย่างเงี้ยแล้วนอนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มถามว่าทำไมอากาศเย็นแล้วเขาต้องมานอน เขาได้อาศัยไออุ่นซึ่งกันและกันเอาวันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับขอฝาก ช่องค้ำคูณ หนึ่งเก้าสี่ Thawin และช่อง ชวลาแม่กระต้อยไว้ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับวันนี้เอาเอาเอาวัวมาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปผมคงจะพูดถึงวิธีการ ลูกชายเขาบอกว่าพ่อทำไมไม่ไม่พูดถึงวิธีการ ผสมวัวล่ะผสมวัว ก็วัวมันยังไม่ถึงเวลาผสมนี่ก็เลยไม่ได้พูดถึงเรื่องวิธีการผสมวัวนะครับวิธีการผสมวัวก็ ถ้ามีโอกาสก็จะพูดให้ฟังนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ